เอาละครับ เริ่มฮะสำหรับ STB แล้วก็วัดกู้นะครับ เจอกันมาหลายครั้งนะ
เริ่มแล้วนะครับ คู่ที่สองของรอบแปดทีมนะครับ
เฮ้ยชนเสา
นี่นะครับสนามที่หนึ่งกับวัดกู้จูเนียร์เอนะครับ ส่วนสนามที่สองฟีฟ่าอะคาเดมี่อยุธยานะครับ พบ เอฟ ซี เคหะนวนครนะครับ
ลมมันบัง
ส่วนทีมที่เข้าไปยืนรอแล้วนะครับ
เอาแล้วอะไรวะ
วัดกู้จูเนียร์บีนะครับ เอส เค Academy นะครับสองทีมแล้วนะครับ ที่เข้าไปยืนรอในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ
เห็นตึงนะครับ การส่งสัญญาณค่อนข้างที่จะสำคัญ ได้อยู่ ยังไง
ฮัลโหลครับ ตอนนี้ตะวันสีปานเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เอาเหรอ ผู้ต้องขอถ่ายรูปนะครับ อดีตโค้ชเมืองทองนะครับ เอาเหรอ พี่ตะวันนี่เขาเคยเป็นโค้ชของเมืองทองใช่ไหม
ยังชุลมุนกันอยู่ จังหวะนี้ได้ มา โอเค อ้าว มาละ
การแข่งขันยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ
ดีดขึ้นหน้าไป
ทั้งสองสนามนะครับ
ส่วนใหญ่บอลจะอยู่ในแดนกลางนะตอนนี้นะ เปอร์เซ็นต์การบุกเรายังเยอะกว่า เขาบีบเร็วมาก ไปแล้ว หมายเข้าใน เดินเข้ามา เอาอื้อหือเร็วเขาเร็ว
เอาละครับทางด้านของเสื้อน้ำเงินนี่ก็คือ
เขาเร็วเขาเร็ว
เอส ที บี Academy
เขาเร็วแล้วครับ
โหมาแล้วนะ
โอ้
ไปกันครับ วัดกู้นะครับวัดกู้ออกนำ เอส ที วี นะครับ ส่วนสนาม สนามสองนะครับสนามสองนะครับ
สู้สู้
ฟีฟ่า
ยังไง
ฟีฟ่าอะคาเดมี่นะครับ
เกมยังมีเวลาอีกเยอะ
ใช่ไหมครับ
โดนนำแล้วนะครับหนึ่งศูนย์นะฮะ
ออกนำแล้วนะครับออกนำ
อยู่ที่ใจแล้วจังหวะนี้ครับ
เอสซีเคหารวัตรหนึ่งศูนย์นะครับส่วนสนามหนึ่งนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับวัดกู้จูเนียร์เอนะครับออกนำ STB Academy หนึ่งศูนย์นะครับ
เอาครับตอนนี้
ทางของยิงนาทีเดียวกันเลยครับสนามหนึ่งนี่เป็นทางด้านวัดกู้ครับให้เกียรติขึ้นนำทางด้านของ STB ไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางด้านสนามสองนี่เป็นทางด้านของ ฟีฟ่าอะคาเดมี่อยุธยานำ เอฟ ซี แห่งนครพนม หนึ่งศูนย์ ครับกับการเวลานาทีแรกๆของครึ่งเวลาแรกเท่านั้นเองครับ
ไมคอนหลบแล้ว โอ้โหว่า
เวลายังเหลือเยอะสำหรับทีมที่โดนนำครับมาใหม่ครับโอ้โหได้ใจแล้วก็ทางด้านของวัดกู้
ของหลังเขาเยอะครับ ไปไป
เรียนเชิญครับมาแล้วนะครับ โค้ชแมนเรานะครับ มาเป็นเกียรตินะครับ ทีมทีมครับครั้งนี้นะฮะ
เปลี่ยนตัว
ก็ถ่ายรูปที่ระลึกเก็บไว้แล้วกันนะสำหรับตะวันศรีการวันนี้มีโอกาสมาก็ถ่ายรูปด้วยแล้วกัน
ไป
เก็บตังค์ไว้ถ่ายรูปกับตะวันเสียเงินไหม ไม่เสียนะถ่ายฟรีนะ
จะมีการแก้เกมยังไงครับ
โอเค
สำหรับอะคาเดมี่ที่ร่วมกันแข่งขันในวัน
โอ้ย
ต่อไปเราจะมีรุ่นสิบปีนะครับห้าสามนะครับ
มาครับ
ชิงถ้วยของท่านธนตะวันศรีปานนะครับเดี๋ยววันกำหนดวันเมื่อไหร่นะครับณสนามแห่งนี้เราจะเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับขอติดตามในเพจของเรานะครับ
ครับผม
เบิร์นยัง
นี่คือรอบ แปดทีมนัด
ครั้งต่อไปนะครับปี
ถ้าพี่ชนะจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
เรายังมีนะครับปีห้าสามนะครับสองห้าห้าสามสิบปีนะครับชิงถ้วยของท่านธนตะวันศรีปานนะครับสนามแห่งนี้นะครับ
ยังไง
มา
มาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วไม่พ้นครับ
เอาละจังหวะนี้ยังตามหลังอยู่ศูนย์หนึ่งนะ STB ในสายตาของแต่เช้าแล้วคือเต็งหนึ่งขอให้เต็งหนึ่งในวันนี้กลับมาถึงนี้รอบนี้รอบแปดทีมครับแพ้ตกรอบนะครับ
ไปครับตอนนี้พี่เลี้ยวสั่งเอาไว้ไปเดียวไปไปเดียวคนเดียวคนดูลุกแล้วฮะลุกแล้วฮะลุกแล้วฮะ
โดนทางด้านวัดกู้ชุดเอทีขึ้นนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ครับไม่มีพื้นที่ให้สำหรับผู้แพ้ในรอบต่อไป
ลุกขึ้นมาดูเหตุการณ์ ยังไงมันอัดกันอยู่กันจากกรอบหน้าเขตโทษแต่ว่าโอ้เยอะจังเลย
วัดกู้ว่าไงตั้งไหวไหม หันไปทางโน้น กองเชียร์ไหน
ตอนนี้ตูนก็ไม่ค่อยติดบอลนะ
ฟีฟ่าอะคาเดมี่อยุธยานะครับออกนำสองศูนย์นะครับ
โอ้โห ซีเคหะนวนครสามตั้งแต่เช้ามายังไม่แพ้ใครเลยนะฮะ
ตอนนี้มุมกล้องค่อนข้างที่จะ
ส่วนทางด้านฟีฟ่าอะคาเดมี่อยุธยานี่ก็ลุ่มลุ่มลุ่มดอนครับ
ไม่เห็นนะครับ
เอาละครับในสนามหนึ่งขออนุญาตโฟกัสที่สนามหนึ่งก็แล้วกันนะครับเสื้อสีน้ำเงิน STB ส่วนเสื้อสีชมพูหวานแหววนี่ก็คือเป็นทางด้านวัดกู้ชุด A ณตอนนี้คือเวลาแรกผ่านไปประมาณเกือบครึ่งทางของครึ่งแรก
ได้ไหมโอ้โห
ทางด้านเอสเลยนะ
อ่าตอนนี้ STB
ครึ่งแรกนะ
เปลี่ยนตัวก่อนนะครับ แก้เกม
ครับผม คู่ที่สองของคู่ที่สองของรอบแปดทีม ตลอดเข้าออกได้ตลอดเลยฟุตซอล ให้โอกาสได้เล่นเลย มี ลองดูครับตอนนี้หน้าเก่ง เราก็ไม่เข้าใจนะไม่เคยเป็นโค้ชมันไม่เหมือนพี่แบนนะพี่แบนเขาเป็นโค้ชระดับทีมชาติแล้วเขาก็เข้าใจโค้ชเหมือนกันนะ อย่างเราเราก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกที่โดนนำเนี่ยเป็นยังไง อ้าวเป็นยังไง
ยังไง
โอ้โหนี่คือความสุขครับมาใหม่ครับวัดกู้โอ้โหยิงขึ้นมา
ผลตัวหนึ่งสวยเจมส์
โอ้ มาแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับ ผมประตูสามศูนย์นะครับสามศูนย์ฟีฟ่าอะคาเดมี่อยุธยานะครับออกมา เอฟซีเคหะนวนคร สามประตูต่อศูนย์นะครับ
ตอนนี้ต้องการที่จะ หนึ่งตัวหนึ่งอ้าวจังหวะนี้เราพลาดครับ
ไม่รู้เหมือนเล่นไปว่าพวกนี้หลุดมาหรือเปล่าก็ทางด้านของวัดกู้เอเปิดมาที่หมายเลขสิบสี่
หนึ่งเจมส์อยู่ไหม มีใครสกัดได้ป่ะ โอ้ย
โอ้โห
ความมันนะครับความมันตอนนี้เริ่มมาอีกแล้วนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณเทวดาฟ้าดินนะครับที่มาส่งฝูงเข้ามาทำการแข่งขันกับเรา ปกติในเวลานี้ช่วงที่ฝนตกนะ วันนี้ฟ้าแจ้งเต็งตลอดครับแต่มุมลูกนี้ ไม่ต้องขึ้นอยู่กับครับว่าฝีไม้ลายมือนี้ตั้งแต่เช้ามาเป็นอย่างไรไม่รู้ครับนะตอนนี้ใครเหลือมากกว่ากันครับ
เดียดออกไป
มาจุด
ครั้งหน้า
วัดกู้เอนี่นัดแรกแพ้แพ้จากเกหะไง ครับผม เออสองสามยังไง คือรู้รสชาติการแพ้ส่วนทางด้าน STB ตอนนี้ยังไม่รู้กับแพ้ว่าแพ้ความรู้สึกเป็นยังไงจะดังมาไหนเนาะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะ เอาครับไป
อุ้ย
STB เป็นอย่างไรครับลุ้นเกี้ยวเหนียวแล้วเมื่อจะตีเสมอ
ไป
เอาละครับตอนนี้หมายเลขสิบสี่ครับของทางด้าน
เจมส์
วิศรุตครับ นี่ข้างหลังก็ใส่ให้วิศรุตวิศรุตเปิดกำหลังไปแล้วหมายที่ผู้รักษาประตูครับพงศพัฒน์ พงศพัฒน์นี่ไม่ใช่คนที่สมัครนายกเอผู้ว่ากทมนะ มาใหม่ครับทางด้านของโอ้โหต่อมาลูกนี้สวยครับทางด้านของ
ไป เอา เราได้แต่เคาะไปเคาะมานะครับ
เอสที บี STB พาลูกมาแล้วจบตรงไหนหรือเปล่าครับอย่าลืมนะถ้าเกิดไม่ได้ยิงก็ไม่ได้เข้านะ ยิงมันถึงจะเข้านะถ้าเกิดความสวยงามเนี่ยลากไปลากมาก็ไม่ได้เข้าไม่ไม่มีคะแนนให้นะ
เอาแล้ว เล่นกลาง
มีสองอย่างครับเลือกเล่นลงยิงมีเข้ากับไม่เข้าไม่ยิงไม่เข้าเลยฮะ
เปิดไหม ยิงเลยโอ้ โห โอ้ โห เอาดิ
ความมันจะเกิดขึ้นแล้ว
สู้สู
เกิ้ดขึ้นแล้ว
สู้สู้
จาก STB นะครับไล่ตีเสมอนะครับไล่ตีเสมอวัดกู้เอนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ
โอ้ย เอาครับ ถึงใจมาแล้วนะ
เอาละนี่คือครึ่งแรกนะนะ
ครึ่งแรกครับ
ไม่มาดูกันครับ
เอาหน่อยหน่อย
อยู่ที่ใจด้วยนะอยู่ที่ใจด้วยว่าใจยังเหลือไหม
เอาใจกำลังมาแล้วจังหวะนี้รีบ เอาเกมไปแล้ว
นี่หมายเลขสิบนี่เปิดออกซ้าย หมายเลขสิบใครจะ
เลยขึ้นไป
ไม่คอน
ง่ายๆง่ายๆสวย เจมส์ยังไง
ตักล้านนะโรงเรียนไหนนะโรงเรียนไม่น้อยโอ้ยเนาะ
อย่าช้าดิ ดีด
ไม่ค่อยมีลูก
ขึ้น
อย่าลืมนะครับอะคาเดมี่ของพวกเราที่
ครึ่งเหรอ
เอา
จัดการแข่งขันในวันนี้นะครับเตรียมเด็กห้าสามไว้นะครับ
อุ้ย
มาบัตร
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ให้มาดูนะครับ
สกัดได้อยู่
ห้าสามต่อไปเราจะ
ไปเจมส์เรื่อยสเปดสวย
ผู้ ชนะ
เออ
ตะวันศรีปานนะครับเราอนุญาตให้มาแล้ว
ว่าจริง
เขาเล่นแล้วแล้ว
อายุสิบปีนะครับ
สวย
สิบปีนะครับ
เคลียร์เอาไปยาวๆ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 ยาวเลย
ตีนะครับหมายเลขสองครับ
อุ้ย
ต่อไปนะครับ เราจะมีรายการณสนามแห่งนี้นะครับอาจจะมีร่มมีอะไรมากกว่านี้นะครับเพราะกำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะ
แหมยืนยืนดูตูดไม่ติดเบาะยืน มันเก่งครับมันเก่ง
ไปเริ่มใหม่ครับผู้รักษาประตู พงศพัฒน์ ครับขบวนนะครับนี่ครับพี่ตูนวัฒนคร
ไปครับ ได้
ก็จังว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าโขงเราครับวันนี้
โอ้ยหัวบังแล้วหัวบังแล้ว เอา
ก็ให้เกียรติมาร่วมอยู่กับเราให้ช่วยมาด้วย
ได้อยู่
ก็ให้ช่วย
ฟาวไหมครับใครใครฟาวอะเราฟาว
ช่วยด้วย
พึ่งบารมีของท่านโกด้วยนะครับในการต่อไปนะครับ
เป็นตัว
ตัวจบครับ สวัสดีครับ ครึ่งแรกครับ
โอ้ โหลูกบาดเสียวอะ
แล้วครับ
เอา รีบเคลียร์เจม เจมอย่าเล่นเยอะ มามา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์ สวย เอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาแล้วก่อนหมดครึ่งแรก โอ้โห แล้วก็อื้อแล้วก็อ้าวนะครับ น่าจะหมดครึ่งแรกครับใกล้แล้วนะ โอ้มา
เดี๋ยวเรา ก่อนคู่ชิงชนะเลิศนี่ก็จะเป็นฟุตบอลคู่พิเศษใช่ไหม ระหว่างทีม รวม อดีตทีมชาติไทยรุ่น ดีทีม วันนี้ก็มาแล้วทีนี้มาที่คู่ไลอันคู่ไลอัน
โอ้ยสวยล็อกลงสวยฮะจังหวะนี้ลากยาวขึ้นไปแล้วลากยาวขึ้นไปแล้ว
มาใหม่
มีใครเตือนหรือเปล่ามีใครเตือนหรือเปล่า โอ้โหโดนเขาเกี่ยวก่อนนะเอา
วัดกู้ยังสู้นะอ่ะผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรยังมีมีที่ไทยคิดเข้าออกครับตอนนี้วัดกู้สู้นะ
โอ้โห
ไปกันบ้างนะ อ๋อเกือบเข้าเกือบเข้า ถูกไปมาครับวัดกู้หมายเลขแปด
มาแล้ว
ไมคอนนะครับไมคอนนะครับ
สวย
ไมคอนซุปเปอร์เทนนะครับเบอร์สิบของ
โอ้ยหัวบังอะ
STB นะครับ
มา
อ๋อเขาสวนเร็วนะเขาสวนเร็วนะเขาสวนเร็วนะครับเขาสวนเร็วนะครับ
ลูกนี้อาจารย์หลวงว่า อาจารย์หลวงว่ายังไง
หมดเวลาครึ่งแรกครับผม
อาจารย์หลวงบอกไม่มีอะไรผมขอผมครึ่ง
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ
แหม
ทางด้าน